สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูขอชี้แจงผ่านคลิปวิดีโอนี้ก่อนว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเตรียมตัวสำหรับการที่จะเข้าเรียนโดยใช้ระบบมีตซึ่งมีการทดลองไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่วันนี้คุณครูมีข้อตกลงอย่างนี้นะคะ เราจะเข้าเรียนกันก่อนนะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะมีเรียน โดยใช้คลิปวิดีโอก่อน นักเรียนฟังเพลง ชมคลิปวิดีโอที่เป็นความรู้ เรื่องคำที่ใช้สระอัว มีตัวสะกด ไม่มีตัวสะกด แล้วก็ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็คือคำที่คำสระอัวนะคะ ซึ่งคำที่ใช้สระอัวนั้นมีไม่มาก แต่เข้ามาเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เป็นความรู้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนได้ลองเขียนจากความรู้ที่นักเรียนฟัง เขียนคำที่ผสมสระอัวมา ยี่สิบ คำ อาจจะเป็นคำที่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดนะคะ ทุกคนเขียน แล้วคุณครูก็จะมีตัวอย่างที่มีภาพแล้วก็มีคำ อันนี้นักเรียนไม่ต้องทำส่งคุณครูแค่นักเรียนดูว่าคำกับภาพไหนที่เป็นภาพแล้วก็มีคำของคำที่ใช้สระอัวที่เป็นความหมายของภาพนั้นนะคะ หลังจากนั้น สิบสอง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคุณครูจะเข้าระบบมีตเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เข้าห้องเรียน แล้วนำสิ่งที่นักเรียนเขียน ยี่สิบ คำ มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโดยในช่วงเวลาที่เราใช้ระบบมีตตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตลอดไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เพราะนั้นวันนี้นักเรียนที่เตรียมตัวสำหรับการเข้าเรียนโดยระบบมีตก็สามารถจะได้เข้าเรียนเลยในวันนี้ แต่นักเรียนไหนที่ไม่ได้เตรียมตัวไม่สามารถเข้าเรียนได้ไม่เป็นไรนะคะ เราจะเรียนกันด้วยระบบ ส่งคลิปวิดีโอเหมือนที่เราเรียนกันมาก่อนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนได้ฟังเพลงที่จะเป็นความรู้ แล้วก็เรียนจากคลิปวิดีโอที่เป็นความรู้ จากนั้นนำความรู้ที่เราได้เรียนได้ฟังมาเขียนคำที่ผสมสระอัว ยี่สิบ คำแล้วเรานำเสนอกันในช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ